อะไร สามตัวตรงหรอถ้าจะชมกันแบบเนี้ย นะคะ สีปากสวยมากอ่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ มา ใครรอรัฐบาลเจ๊พิมพ์คำว่ารอมา รอมาพิมพ์รอมาเลย ตัดผมใหม่สวยจังเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์น่ารักเจ้าอะไรคะสามตัวตรงหรอสองตัวเน้นๆก่อนไปแล้วกันเนาะ นะคะเพราะว่าสามตัวอย่างที่เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่ค่อยอยากเข้าสามตัวหรอก เจ๊ทนรับแรงกระแทกไม่ไหว เป็นโกโก้ โกโก้คุมหิว โกโก้คุมหิวนะคะตอนนี้เจ๊กินไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวนะคะเจ๊จะบอกว่าเจ๊ตอนนี้เจ๊กำลัง test อยู่อยู่ในช่วง test นะคะ คือบอกเลยตรงๆนะคะแล้วทุกคนน่ะรอดูแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยทุกคนดูแค่เจ๊พอนะคะทุกคนจำหุ่นจำเจ๊ไว้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะมาแบบ เดี๋ยวจะมาถ่ายเต็มตัวให้ดูนะคะว่าเจ๊น้ำหนัก เจ๊น้ำหนักเท่าไหร่ เออเดี๋ยวทุกคนรู้ได้เลยเจ๊ขอเวลาสามเดือนนะคะแล้วเดี๋ยวรู้ เลยแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องที่เจ๊ให้เจ๊คิดว่าถ้าเจ๊ปล่อยไป โอเคนะ อ่ะกดลิงก์ด้านล่างใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลย ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยแม่กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ รอโกโก้ได้เลยค่ะเจ๊จะทำโกโก้ตัวเดียวกาแฟไม่ทำค่ะ คือตัดปัญหาคนที่บอกว่าไม่ชอบกินกาแฟแค่นั้นจบ กินกาแฟไม่ได้แค่นั้นจบตัดปัญหาเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง test อยู่นะยัง test ไม่เสร็จนะคะ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเอิมรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกเนาะ สิบหก เดือนอะไรวะ สิบหกเดือนห้า เดือนหน้าเดือนหกโอเคเดือนห้า สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคน เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมฉันเขียน มันจะพอไหมวะ เขียนตัวใหญ่จัง ด้านล่างตรงนี้แม่กดเข้าหรือยัง แม่กดจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดก่อนหนึ่งร้อยคน ครบหนึ่งร้อยคนแล้วเจนุกจะให้แคปทันทีค่ะมา กดลิงก์ด้านล่างและกดเพื่อนๆเข้าไปรอแนวทางก่อนเอาแบบนี้ใครเจ๊จะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์ด้านล่างก่อนได้เห็นเลขก่อนใครเลย เอาแบบว่าก่อนใครเลยค่ะนะคะตัวเน้นๆของเจนุกรัฐบาลไทยงวดนี้เจงวดนี้เจนุกฟันสามค่ะใครได้แล้วเงียบไว้อุบอุบไว้อุบอุบจุจุไว้ลิงก์ด้านล่างเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ พูดชัดเจนนะพิมพ์คำว่าพร้อมรอมาลิงก์ด้านล่างตรงนี้รีบกดเข้ากลุ่มไปรอแนวทางก่อนค่ะมา ครบหนึ่งร้อยคนเจนุกเริ่มเขียนตัวเลขทันทีค่ะ ลิงก์ด้านล่างจะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีๆค่ะมันจะเข้าเด้งเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์เลยค่ะ อันนี้คือแบบว่าลิงก์ที่เจให้ตอนนี้คือแอดง่ายนะ รีบกดเข้าได้เลยจะเต็มแล้วค่ะ รีบกดเข้าได้เลยตอนนี้ยังทันค่ะ ฮัลโหล หืม อุ้ยหนูหนูเสร็จแล้วอะกัดอะ เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอส่งงานแม่ก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ เน้นเน้นทุกคนจะงงปะวะ มีวงให้หน่อยดีกว่า โอเค กันงา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค